นี่นะฮะเป็นคืนที่สองเราที่ได้มา
ครับ
ปักกิ่ง แล้วก็รู้สึกว่าคืนเนี้มีรสชาติกว่าเดิมเยอะ
ก็เป็นร้านเดิมที่เราเคยมากัน
ถูกต้องนะฮะ
ครับ
เคยไหม
วันนี้ผมเป็นพิธีกรร่วมนะฮะ
ครับ
ก็บินตรงมาจากเกาหลีมาจากกรุงโซลเพราะไปทำรายการ นายวันนายมา
ในวันไหนครับ
นะครับแล้วก็มาร่วมรายการวันนี้โอ้โหรสชาติอาหารดีเยี่ยมมากเลยฮะที่ปักกิ่งเนี่ยถูกปากกับคนไทยนะครับโดยเฉพาะ นี่นะฮะ เมื่อกี้เราไม่รู้จะสั่งอะไรเราอยากกินเกาเหลานะฮะเราก็พยายามที่จะแปลภาษากับ
ครับ
ทางร้านเขาให้ได้แล้วมันทำไม่ได้ แล้วก็พอดีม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 ีเพื่อนชาวต่างชาติที่เป็นคนจีนแล้วก็เขามีอัธยาศัยที่ดีเยี่ยมมาก
ถูกต้องครับ
那土豆是加肉，
นะครับแล้วเขาก็เข้ามาช่วยนะฮะเขาก็มาช่วยแปลภาษาอะไร
ครับ เพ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 
土豆丝，
อย่างดีเยี่ยมนะครับ
片。
ปรากฏ
但是土豆丝。
哎，土豆片，土豆丝，
ครับเนี่ยคนนี้นะฮะที่เราออเดอร์กับเขาเมื่อกี้นะฮะ
คนนี้ครับ เขาน่ารักมากเขาน่า
ครับ
豆片。
รักมาก
เขาดีฮะเขาดีฮะสองวันแล้วที่คุยกับเขามา
那个门子高头有土豆丝，我也不管，
那那我管，
我也没搞，
เขาดีมาก
不是我搞，
那也不是我
แต่ปรากฏว่าเพื่อนชาวต่างชาติของเราที่เขา
管，包了。
不是吧？
มาช่วยนะฮะเราอยากกินเกาเหลาครับโดน
โดนแกล้งครับ
我说怎么
เข้าไปฮะ
就有他怎么这个时间搞的土豆丝？
แม่งเส้นใหญ่ยังอืดอยู่เลย
อันนี้อร่อยนะฮะไม่ใช่ไม่อร่อยนะฮะ
อร่อยฮะ
เพียงแต่ผมอิ่มมาแล้ว เพียงผมอิ่มมาแล้วนี่ผมจะกินให้คุณดูเดี๋ยวครับมันกินได้หรือเปล่านะกินได้ครับ พี่น้องคนไทยครับ อร่อยครับ
เฮ้ยโอ้ โห
小
ปรุงหน่อยไหมฮะปรุงหน่อยนะปรุงหน่อยปรุงหน่อยนะอันนี้คือเครื่องปรุงของเขา
น้ำพริกเผาครับ
หยอดฮะหยอด
น้ำพริกเผาครับ
หยอดหยอดหยอด
อาจมีสิทธิ์อาจโดนตีนคนจีนได้นะครับผมดูแล้วนะครับ
เออ ชกหน่อยดิโอ้ยน่ากินมากเลยฮะ แหมคุณนี่มันกินขนาดนี้มันจะได้เหรอ
เติมเติมไม่เข้าไปฮะ เดี๋ยวมันเนี่ยอร่อยเอง
โอ้ โหยิ่งสัตว์นี่ไม่ชอบเลยนะนี่กินอะไรอย่างนี้เลอะเทอะไปหมดเลย
ผมเนี่ยอยากให้อาจารย์ยิ่งสั่งมายัดตรงนี้
我有土豆丝酱。
แม่งยัดหมดนะครับผมจะลืมไปหมดทำไมงานนะครับ
因为说的一点也少了。
กุ้ยช่าย
เป็นไงฮะกุ้ยช่ายขาวที่เราสั่ง
กุ้ยช่ายขาวเนี่ยอร่อยนะครับ
นะฮะ
พี่น้องคนไทยครับอันเนี้ยนะฮะมาเนี่ยผมแนะนำเลย ว่าอย่าเสี่ยงสาร เพราะรสชาติมันเปรี้ยวนะฮะแล้วพริกเนี่ย
โอ้โหเปรี้ยวเป็นตูดหมาเลยฮะ
ยิ่งกว่านั้นอีกครับ
เคยกินตูดหมาเหรอ
อย่าถามกันนี่ครับ
二十加米，
อันนี้พริก
面头两是。
อ่าพริก
หวาน
เฮ้ย
จริง very จริงหวาน อันนี้แกล้งอันนี้แกล้งครับอันนี้แกล้งครับ มานะฮะ กินเนี่ยอย่ากินเปล่าๆต้องทาอันนี้นะครับ
我说的。
คล้ายๆวาซาบิ
อันนี้น้ำพริกเผาท่านต้องทานะฮะถ้าท่านไม่ทานี่กินไม่ได้
来，这边来个呢。
อืมมันอร่อยเหลือเกินครับท่าน
ซดเบียร์หน่อยไหมฮะ
ขอขอหน่อยครับไม่ไหวแล้วครับ เบียร์รสชาติดี เบียร์นี่คล้ายๆกับอะไรครับ
ดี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 มากดีมาก
蛋炒饭二十二，
ถ้าเทียบกับบ้านเรา
เยี่ยวอูด
เยี่ยวนะฮะ ผมเดี๋ยวผมอันนี้
五十多，三十六。
ช้าง
เยี่ยวช้าง
ไอ้รสชาติมันจืดแต่โอเค ต่ำกว่าฮานาเก้นสูงกว่าช้าง
อยู่ประมาณสัก อย่าดอง
อย่าดองครับ ครับ
ครับก็
你看面
โยนรายการมาทางนี้นะฮะ
加肉了。
รสชาติของอาหารนะเดี๋ยวผมจะชิมต่อนะครับอันนี้ที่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 เรากินไปแล้วอันนี้ไม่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 ใช่ว่าไม่อร่อยนะฮะอร่อยมากนะฮะ
ลองดูฮะอันนี้อันนี้ผมผมยอมรับว่าอร่อยมาก
อ่าอันนี้อันนี้หยิบช้อนมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรขว้างมันไปนะฮะ
ระวังเสี้ยนจะตำปากท่านนะเนี่ย โอ้โหแมว
แล้วก็มาอีกรายแล้วนะครับเนี่ยเลดี้นะฮะ
แมววาง
คือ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 กินไปนะเราเราเราพอดีรายการนี้เป็นรายการประมาณว่าเราแอบถ่ายทำนะการการการที่ถ่ายทำเนี่ยนะฮะ
打包在这吃。
ก็โต๊ะโต๊ะที่นั่งนะฮะซูมไปทางโน้นนะฮะแล้วผมก็จะบรรยายโดยที่เหมือนไม่เห็นนะ นี่คือ lady คนที่สี่แล้วที่มานั่งนะสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่มีไขมันนะฮะ
远还是近啊？
เหมือนคนถ่ายไม่มีนะครับ
那你要不打个炒面或者
อันนี้น่ารักมากๆนี่ท่านเห็นแค่ด้านหลังนะครับ
刀削面还行，对，拉面。
ผมอยากให้หล่อนแพลนหน้ากลับมาทางนี้สักนิดนึง
在楼上吧还是？这边有。
我下面的七号的，
一人。
两个面条，
เหมาะเลยที่แรกจะนั่งตรงนี้แล้วเห็นเราถ่ายวิดีโอปุ๊บ
上下来再转，啊，承认。
ครับผมรสชาติอาหารอันอร่อยนะฮะ
一个拉面四个什么？四个串是吧？
ยังต่อนะ
不要别的。一碗面啊。
กินเข้าไปนะฮะ อันนี้คือตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นพวกผักบุ้งไฟแดงเนี่ยเราสั่ง
ครับ
四个串不要。
ก็อาจจะผิดแต่ว่ามันอร่อยนะลองดู
ครับ
แหมคุณเนี่ย มันมันอร่อยขนาดนี้
ต้องเติมมันเข้าไปครับ มีอะไรก็ใส่มันเข้าไป
要小面。
ใส่ใส่มันเข้าไปนะมีอะไรนะใส่ใส่มันเข้าไปเวลาทำเนี่ยอย่าไปจับช้อนอย่าไปตวงนะมือนั่นแหละ
แล้วก็จะเหลืออย่างเงี้ย
牛肉、猪肉、肚丝、鸡块的都有。
แล้วก็ตามด้วยเบียร์นะคุณ
绞肉的对。
I had a telephone
อร่อยอย่าบอกใครเชียว
ผมมี telephone เนี่ย